พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดກ້ອງມາ ຫຼານສາວມາປ່ວນພໍ່ຕູ້ ພໍ່ຕູ້ກະມ່ວນມື້ນີ້ ບໍ່ເຫງົາແລ້ວ <laughs> ເອີເນາະ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າຄືເດີມເດີ້ເນາະ ແລ້ວວ່າຢູ່ທາງໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແມ່ນ້ອງເປວຄືເກົ່າ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມ່ວນບໍ່ພໍ່ຕູ້ ມື້ນີ້ຫຼານມາປ່ວນມື້ນີ້ <laughs> ເນາະ ຊື່ນອົກຊື່ນໃຈແລ້ວມື້ນີ້ວະ ຫຼານມາເຝົ້າ. <laughs> ໂອ້ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີຫຼານມາ ພໍ່ຕູ້ກໍມີຮອຍຍິ້ມແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີຫຼານກໍບໍ່ມີຮອຍຍິ້ມມື້ນີ້. ໂຢ ໂຢ ພຸ້ນນະ ເອົາອີກແລ້ວແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ເອົາຕົວນີ້.
ໄດ້ຂອງຫຼິ້ນໃໝ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ໄດ້ຂອງຫຼິ້ນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນະ ຕູດໄປຕູດມານີ້ ຄືຊິບໍ່ທັບດອກເນາະ <laughs> ມີສາມຂາສີ່ຂາຢູ່ ບໍ່ທັບດອກ. ໂອ້ ທາງເອື້ອຍກໍຜູ້ບໍ່ໄດ້ສົນໃຈຫຍັງເລີຍ ເບິ່ງໂທລະສັບຜູ້. ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນລູກ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ໂຢ ພີ້ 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 ພີ້
ງອກໄປທາງປ້າ ທຸຈ້າປ້ານີ້
ພີ້ລູກ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ນັ້ນ ໂອ້ ມາວົນກັບໄອ້ກະຕິກນ້ຳຮ້ອນເພິ່ນໄດ້ບັດນີ້. ອັນນີ້ນ້ຳໃຜນີ້? ນ້ຳຊົງນົມໃຜນີ້? ຮະ? ຂອງຢູບໍ່ລູກ? ຂອງຢູບໍ່? ໂອ້ ຢູ່ບໍ່ເປັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຍັງຊ່ຳນີ້ເລີຍນີ້ນະ ສອງສາວຢູ່ໂຮງຮຽນແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນມາຍັງປ່ວນຄົບທີມເລີຍ.
ນີ້ປ່ວນຄົນດຽວ
ກວນມັນແຍ່ງເອື້ອຍ ແຍ່ງເອື້ອຍ.
ເອີ ຖືກແລ້ວ.
ເອີ ໂຕປະຢັດເອື້ອຍເຫັນບໍ່ <laughs> ເນາະ ໂຕບໍ່ຂໍເຫັນບໍ່ ຂໍ ຂໍຕິລະລູກ.
ມັນກໍຍາກແລ້ວນີ້ທີ່
ແຍ່ງກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຍ່ງກັນແລ້ວ ແຍ່ງກັນແລ້ວເອື້ອຍ. ຟັງແດ່ ປ້າບອກ ຟັງແດ່. ເອີ ໂນ ເອື້ອຍ ໂນ <laughs> ຕີກັນ ຕີກັນນຳໂທລະສັບແລ້ວບັດນີ້. ໂນ ວ່າເອື້ອຍ ເອື້ອຍມັນໂນ <laughs> ຢ່າ ໂນ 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 ບໍ່ເອົາ ເຮັດແບບນີ້ ບໍ່ເຮັດເດີ ເຮັດເດີ ນ້ອງເຈັບເດີ.
ເຮັດດູເພິ່ນແຫຼະ
ບໍ່ເຮັດເດີ ເດີ. ເອີ ອັນນີ້ ເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ ເຈົ້າຢ່າໃຫ້ ເຈົ້າຢ່າໃຫ້ເດີ. ພີ້ມາພີ້ ເຈົ້ານະ ເຈົ້າຢ່າແຍ່ງເອື້ອຍ. ເອົາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ມາ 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 ມານີ້ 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 ສາວເກັບມາ ສາວເກັບມາລູກມາ ໂມເດັນກະຢ່າ ຕັດບັນຫາເນາະ ຈົບກັນ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງ. ເຈົ້າເປັນຕົ້ນເຫດນະ ເຈົ້າເປັນຕົ້ນເຫດນະ.
เออ พูดได้บัดนี้
อยู่ตกใจครับ ห้องน้ำ
แน่เอื้อยมีดเอื้อยไห้นะผู้
รุ่นแน่
อยู่
ลาย
อยู่เอื้อยไห้นะ อยู่ อยู่
หล่นเลย
ไปปลอบเอื้อยแน่ เห็นนั่น เห็นกระดิ่งแน่นี่ กดกระดิ่งได้บัด <laughs> พยาบาลสิแล่นเข้ามากับวันนี้แหละ
กดนะ
ยัง กำลังเห็น โอ้ บ่ไห้ลูก บ่ไห้ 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 บ่ไห้ลูกหล่า บ่ไห้ ดิ้น บ่ให้ดิ้น บ่ให้ดิ้น เร็วๆ บ่ให้ดิ้น เร็ว
หาดิ้น หาดิ้น
บ่แล้วเด้เนาะ ขึ้นมาเทิงพี้มา นี่เอ้ย มาขึ้นมาเทิงพี้ลูก ย่างขึ้นมาเทิงพี้จ้าลูกหล่า ทางนี้เฮ็ดได้แล้วบาดนี้ นั่นเหยียบขาป้า <laughs> เหยียบขาป้าขึ้นเด้อ ดูนาง ไม่ใช่ธรรมดา พู้นสิลงทางนี้อีกบาดนี้ พู้น พู้น
ไปนี่
พู้น เฮ็ดได้บาดนี้
มาบักหอมเนาะ อยู่หอม
เฮ้ย จ้า จ้า เออ ตัวป่วนให้พี่น้องเอ้ย ตัวป่วนนั่นนี่ นั่นนี่ เขาสิฮ้องกะหยังก็ ตัวไร้สกัดว่าหยังก็ ตัวหยังก็ บ่ เออ ตัวแสบนะเนาะ ว่าแล้วกันเนาะ หมุน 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 หมุนในตู้อยู่ลูก เอาหัวตู้ขึ้นอยู่ เอา หมุน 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 เพิ่นสิว่า อย่าพาเด็กๆ มาอยู่โรงพยาบาลติดเชื้อได้ว่ะ บ่มีไผอยู่เฮือนบ่ บ่มีไผเอาให้ พี่น้องเอ้ยนะ
ก็บ่ได้ติด มันก็อยู่ห้องส่วนตัวอยู่แล้วนะ
ใช่ ใช่เบิ่ง ใช่เบิ่ง
มาทางหน้า
ระวังหัว
มีคนไป
ระวังหัว เฮ้ย อ่ะ แม่พี่น้องเอ้ย เอาเต็มที่เลยมื้อนี้นะ
คำสิว่า
ดิ้น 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 ดิ้น
คำสิว่าถึงว่าอยู่ไสก็มีพยาธิคือเก่าแหละ ติดเชื้อ มีเชื้อคือเก่าแหละ
ไส
อยู่เฮือนก็มีคือเก่า
นอน
ใช่ อยู่ไส
นอนอยู่เก่ายังมี
ใช่ อยู่ไส หมุน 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 หมุนเร็ว หมุนเร็ว
หมุนเร็ว หมุนตู้ลง
เออ เออ
ตู้ทีวี
เออ เออ
ตู้สร้างได้เหนื่อยเรื่อยๆ
เนี่ย
ปิ้น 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 ปิ้น
เข้าแล้ว เข้าล็อกแล้ว เพิ่นสิหมุนประตูแล้วบัด
เออ บาดนี้
ออกมานอกพี้เธอ หัวเธอนะ หัวเธอสิตำ โอ้ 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 เฮ็ดไปแล้วบัด โอ้
มา
ชนแล้ว
มา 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 แน่ บ่มานะ
แย่มันดื้อ
ไปหาแม่เลย
เก็บบ่
นี่นี่เพิ่นนี่
ไหน
กินนมอยู่ไป
จุด ร้านเครื่องเขาอะไรมันป้าคือออกอะไร
มันเข้าแน่
เออทางนี้บ่ออกทางนี้บ่เออ
มันถอนออกมาบ่ เออ
เฮ้ยเนาะ อยู่เอ้ย
ฮักลงบ่
เนาะ ต้องมีวิธีของเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย
ไปจะหน่อย
ตามได้ป้าเอ้ยป้าออกมายัง พูดไปแล้วไปแล้ว
เนาะ
ป้าถิ่มขยะบ่ โดนขังอยู่ข้างนอกมาเลยพี่น้องเลย อยู่ข้างในอยู่ข้างในตะบวนเอาไปข้างนอกซ้ำบาดเถอะ เออ เออ เออจะข่าวว่าบัดนี้ ข่าวว่าบัดนี้
เอาแม่เอาแม่
เอ้า ไอ้จ๊ะเอ เนี่ย อาจจะข่าวว่า จะข่าวว่าได้เหมือนกัน เอ้าเปิดประตูบัดนี้ เปิดประตู
เปิดบ่
ตู้บ่เปิดเปิดเอง
จับเลย เอาแม่
อยากเข้า <laughs> นี่ไหนก็อยากเข้า เออ
มาเรียนป้าเนี่ยป้า ป้าชอบ
ป้าช่วยแน่ค่ะป้าช่วยแน่ถ้าอยากเข้าเห็นไหม เอออยากเข้าเออ
เริ่มเข้ามาหรอกขี้ดื้อ
มันจะอยู่เนาะ อยู่ในเล่นข้างหรอกเนาะอันผีเนาะ
เอินด่ะ
มันจะอยู่เพราะมันได้มันจะอยู่ออกนอกไป
เอินด่ะ
เอ้ยจับหาดีใจเลยไหม ถ้าเขามาดีใจมันอยู่ออกนอกเล่น
อยู่
น่ะเออ
น่ะ
เล่อยู่ไหนเอออยู่มีไผ่ก็เล่น
เนี่ยล้างมือล้างมือล้างมือเหรอ
ไป ล่างแล้วมือน่ะ
เช็ดมือเช็ดมือ
เออ
อย่างนึง
ง่ายแล้ว เจ้าอยู่ชื่อเนาะห่าน
แม่
ห่าน
บ่ดิ้นเด้อบ่ดิ้น
ยังเลยประตูนี่นี่ประตูนี่เห็นบ่ประตู
อยากได้ เอาใจให้ฉัน
ประตูจับ
อืมอยากได้
จับปีกไหม หน่อยไหม
แล้วก็ยายเด้อสินอนบัดนี้
ให้อะไรบอก
เออ
นี่นี่
เห็นแม่นอนเห็นแม่นอนก็บ่ได้อยู่นำผู้อื่นได้สิว่าวุ่นวายบ่ให้เฮานอน
นี่นี่ประตูโอเคนี่
เออประตูบ่อยู่
นี่ นี่ไปเป็นประตูไปเป็นแท้หรอ ดูหน่อยเลย ดูหน่อยเลย
พอแห้งแล้วเนาะเผื่อพอเพิ่นว่าเนาะบ่ได้นอนนั่นนี่เบิดมื้อบ่ได้นอน
ยูริ โอ้ยสบายกูนอนกินนี่ เฉยกูเธอจะเฉยอยู่กู ก็ตื่นจะเฉยอยู่กู
แบตบ่เข้าบ่ แบตบ่ค่อยเข้า
บ่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วข่อยแม่เคยบ่ไหว
ไปไสเจ้าสิไปไส เออ
จะไปทางไหน
อ๋ออยู่
ได้ที่ชูนบัดนี้
ไม่ก็อยากดัง
<laughs> เออเออลองโตะลมทับหัวเด้อตุคงเอาไว้ยักปากมึงแน่ ว่าเอาไปซะมึงเก่า
จับ
คิดได้ไหนติ
เออคิดผิดอ่ะ
เขาไม่สิอยู่เนาะอุ้มก็ว่า พุ่น
สายปวน
ฮะ พลังน้อยนะ พลังน้อยนะ
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
พี่เดี๋ยวขึ้นมากล้องพี่ยิ้มหวาน
นี่เด้กู
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานอันยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานยิ้มงามพี่หันมาพี่
มาหามีตู้ช่าง
ยิ้มหวานหันมาพี่เลย
มีตู้มีกล้อง
เดี๋ยวมาได้คานใส่ขยะแล้วไปหวานนะ
เฮ้ยบาด
กระแดบกระแดบได้ผม เออ สายปวนมานี่
สายปวน
ไปดิ
เออขยะเลย
เป็นห้องน้ำมันน่ะดังเลย มันเห็นมันหน้าต่างมัน
ดังนะเรื่องนี้
ว้ายพุ่น
จ้ะ ขอของน้ำเถอะเบิ่ง
พาข่าวเลย
นั่นเลยนะ ธรรมชาติมันไปนะ
สองกระจก
ถ้าก่อยมันสิอยู่เนาะ เก็บมันสิไปเนี่ย
ล้างมือบ่ ล้างมือบ่
ตั้งมือเลย
ล้างบ่ล้างมือมา
เดี๋ยวทันมียังคันแล้วเลนเลยแต่
โอ้ยแม่แทนจะอยู่
นั่งเลย
ขนาดว่ายังทันได้ย่างเลยนี่ ยังซ้ำนี่ขนาดบ่ได้ย่างยังซ้ำนี่
อุ้มก็บ่อยากอยู่เอวเลย
แม่นจะอยากไปสิได้บ่นะ อยากหันหน้ามาบ่ลูก พอนอยู่ดึงดึงดึงจะดึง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 จะดึงดึง
จะจริงจ้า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 
คิดว่าก็อยู่ทำไมโตโน่ว่านี่ก็โตโน่หายตลอดอะ
จะจริงจ้าจะจริงจ้า
พออยู่แพ้น้องพูดจัดอะ
เราหายเลยติ
เออน้องหายตลอด
จ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้า
สาวเด้อ บ่เฮ้ยพี่ชายก็อยากหูอยากเห็นเบิด
จ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้า บ่บ่พอได้พอได้
อ่ะกับกาบเลยกับกาบเลย
จ้าสิเบิ่ง
กาบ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 อ่ะลองอะไรวะ ลองเอาลูกกาบกาบ
กับกาบ
กาบกาบ
กับกาบกับกับกาบ
อ่ะลองกาบบ่เป็นสามบาทเลย
กับกาบกาบกาบกับกาบกาบกับกาบ ง่าย อ่ะกับกาบกาบกาบกับกาบกาบกับกาบ นั่นเลยไหม
<laughs> บอก อาจารย์จริงใจก็ได้อะ
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
เดี๋ยว
อะไรไหม ขี้มูก ล้างแขบอยู่เลยแขบขี้มูกแห้ง
เออ เป็นวัด
นอน เอาดิเอาดิ เอ้ย มันมักจะแท้หมองห่อนนี่
สำหรับที่จับวันนี้
มาแม่ป้า
เอาจับเลย
ตามลานแล้วมาแม่
เมื่อยตามเลยข่อยละมาชินั่งอยู่นี่วันนี้ เมื่อยตามแล้วเมื่อยตามร้านขี้ดื้อเลย
บ่ป้าจะอันได้แล้ว
เป็นยังเอาเบิดแล้ว
ไปล่างบ่
ล้างน้ำ
ไปล้างนะ ล้างกระยามาเมียนก่อนนะ มันว่าลายมันเลยยืด ม่วนได้เนาะ ม่วนได้เนาะ เออลายเหมือนกันเออ หอยเรือ
มันกินยังมากกว่านี้เหรออยู่
กินหอย
ว่ามันแอบเมื่อวานเนาะ
เออแอบ
หอยบ่
แค่แต่แอบ
ห่อนได้วานวานนะห่อน
แม่น
อ้าว
อ้าว เรียนแต่ปล่อยลงมาเลยแม่อุ้มมาปล่อยตอบเจ๊หนูเจ๊นี่
นี่มันอยู่ห้องแอร์เด้มันเย็นเนาะ มันเย็น
ใน
แต่มีเดียวแอบไปตีนอกเพราะ อยู่นอกเพราะบัว
โตโน่ให้เอาให้เอาวันนี่
หอยจับที่ได้ ไปพาออกนอกอยู่ได้นี่ ลงโปรยตลาด ไป ดิ มันบ่มีหมู่มันก็พอมันก็บ่ได้อยู่ได อย่างมาเพราะมันว่ามันมักหมู่มีหมู่อะ อยู่ตัวอยู่ชื่อฮะตัวมันจะไปอะ จุกหายังบัด จะเข้าตัวแล้วลูกง่ายได้ฮัก
เอาบ่ได้ให้ตัวให้วะ
บ่เอาบ่เอา ไปพาไปลงหลิ่นไป หลิ่นตู้ไป ถูกเนาะ ไปเนาะเนอะ บอก ไปจกหาเชิงลง ลงแห้ง จริง เอาดึงออกของตู้เลยมันก็ขาดแล้ว หมดเลย ไปได้ปะถูกเลย ไอ้มองกันได้ผมผ่านแดงแล้ว
จ้าจ้าจริงจ้า จ้า จ้า จะจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริง
กับปู
จะจึงจาจะจึงจาจะจึงจา จ้ามาจะจึงจา
ว่าไปตู้เลย
พอนอยู่จะจึงจาแล้วจะจึงจา
เดียวมาก็ได้กูไปปล่อยหอกตรงนั้น
จ้ามาจะจึงจา
ห้อง
เสียงขับห้องมานี่
น้อง
จำต้องมาหาป้าแล้วลูกไปดินน้ำป้าใหญ่พุ่นน่ะ
เยอะนอนดี
หาป้าใหญ่เพิ่นได้ลูก
ช่วยกันนะ
หาป้าใหญ่หาเพิ่นได้หูป้าใหญ่หาถ่ายอยู่มาเกือบได้บ่นี่
เอ้ย
บ่
ลูกเอ้ยชกปกลูกเอ้ยเบลเอ้ยนี่นะฮะ
คุณยังว่ามา
แม่แม่อันแม่
โทรศัพท์
แต่แม่เจ้าอยู่ไส
แม่จะใช้แม่จะใช้แม่
แม่อยู่ไส แม่ไปใช้ลูกแม่เด้ แม่มีอยู่ไส บ่ขี้มูกฟอง <laughs> ขี้มูกฟองมาเลย บ่แม่ไปใช้ลูก มีอยู่ไสนะแม่เด้
มาห้องน้ำ
ต้องมือขันไว้
กา กา กา
เจ้าจะไปทางไหนก็ไปเจ้าจะไปทางห้องน้ำ
ได้แบบนี้หัวมันจะบ่นไปได้ หัวจะรอด
บ่ทางห้องน้ำมันเปื้อนเดี๋ยวบ่ไป
หายได้ใช่ไหม หายได้ใช่
กระโพดกระโพ
กินจังหน่อย
สองคนสามคนเอาผู้เดียวยังบ่อยู่
มัน นั่นได้นี่ หา
บ่มึงนี่นี่นี่ป้ากินได้นี่
ผู้ใหญ่ดีไหม
ลูกผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่ดีไงดิ
นี่ไหม
โอ้ เอาเข้าไป
อ่ะตามสบายลูก
ไป
จัดไป จะเด็ดแบบไรจัดไป อ่ะ
เดี๋ยวมันจะยังจีบ คือสูงนะ ไป
เล็กน้อยให้พี่น้องเอ้ย ปล่อยไป เท้าห้ามเพิ่นกับบ่อยู่
โอ้เรียนรู้ตัวเอง
นี่
โอ้มันบ่สูงขึ้นตัวนี้ติลูก
นั่นแหละมันคือว่าห้ามพูดอีกอยู่
มันบ่สูงติ บ่สูงแล้วว่าเนาะ จ๊ะเอ๋
มันเป็นยังไง มันยังเป็นอย่างนี้ เอ้า
หมุนไป
โอ้ย
หมุนไปดินเกิบมา ให้พี่น้องเอ้ย
ไปดินยังขี่ได้
แล้วนั่งดอกอันนี้คือแล้ว
เอาไปไปไป
กินโซฟา เอายกแม่เพิ่นล่ะเพื่ออุ้มมาเลย อุ้มมาแน่ บ่ให้เจ้าอุ้มมาแน่เพิ่นสิว่าจังได๋
พูดขึ้นเลย
ขึ้นมาได้เอาปีนขึ้นเองปีนขึ้นเอง
ขึ้นเอาขึ้น
ปีนขึ้น
สบายเลย ย่
ย่างมาพี่ย่างมาพี่สิย่างมาจับ
วันละ
สิย่างมาจับขาป่า
ไปไม่ได้ช่วย ไปขนาดเดียวประตูเลยลบอะไร
ระวังหัวลูกเฮ้ย โย โยจะตามเองเนาะ <laughs> มือตูนเน่มาบ่ได้นะ
บ่ได้นะอย่างไรวางนะ
ชะเนาะนั่ง
โอ้ยพวกนั่งเลย
เอามันวิทย์นึกว่าหนูเว้ย
เนาะ
อย่าขึ้นในตู
เฮ็ดตุ้ยดูมันเก่งเลย หายเลย ด้วยใจ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยจะ
พี่พี่ยูริ
พุ่นน่ะน้ำตู้พุ่นน่ะน้ำตู้พุ่นน่ะเด้อ
บ่มีคน พี่ยูริมา
เอ้ยตีเด้ ยานบ่เลยตี เนี่ยยานแล้วจับเอาเลย ไหนเอ้ยให้เลย อยู่ ให้เอ้ยไว้ ให้เอ้ยลูก เอาแม่ลูกน้องให้เลย เบิ่งน้ำกันไปสารเพิ่นว่าเบิ่งน้ำกัน เอ้ยให้เลย ให้เอ้ยไว้ ให้เอ้ยลูก
พี่พี่มาเบิ่งมา
เอ้ยทำหัวให้เอ้ยไหม ให้เอ้ยไหม ให้เอ้ยไหม เอ้ย
ชักยาใส่หน่อย
เห็นบ่มันฉีดยาเลยเออ
นี่ เออ
เห็นว่าเพิ่นมาฉีดยาเห็นบ่
กินยาของตู้แล้วลูก
อืม
บ่ ฮะ เบิ่งบ่
อืม
ฉีดยาแล้วเจ้าดื้อ นี่
นี่ฉีดยาน้อยนี่ตัวน้อยมันดื้อ
เพิ่นว่าประมาณ4 โมงว่ะ
4 โมง 5 โมง
แม่น
เอาไปเบิ่งน้ำเมย์ไปดูว่าจะไป
เขาสิได้ก็ได้อยู่ประมาณสองถุงเนาะ
ได้เลยดื้อ ไปไปกินนมนอนไป
ไปเลยไปพอว่ะ
เออ
เจ็ดคนจะกินยามันเช็ด เช็ดบาดรอดบ่บาดนี่จะรอดบ่บาดนี่
กินยาง่ายเลยคนน้อย
จะรอดบ่บาดนี่แม่ยาให้กินแล้ว
ได้กินกับอีนี่ไปนี่เขาให้มึงกินยาให้โอ้กับเพิ่นน่ะ
จับลูกปากจ้า
หนีเตรียมตัวหนี้หมดนี้เนาะเบิ่ง เฮ็ดได้ลูกหนีว่ะ กินยามัมมัม สินะ
ดูดไป
เหีย
ดูดแห้งโพดเลย
เอากินก่อนกินยาก่อนลูกกินยาก่อนลูกในคานะ กินยาก่อนลูกกินยาก่อน อาปากอาปาก
ปากก็อาปากเร็วอาปาก
กินยาง่ายอยู่กินยาง่ายอยู่
อามัม
อาปากใกล้สิเบิดได้ใกล้สิเบิดได้ โอ้ ถิ่มหลายทั่วเลยกิน
ได้
เดี๋ยว ยาน้ำมูก กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ
น้ำ น้ำ มากินน้ำก่อนลูก
น้ำ
เออ ไปเอา ไปเอา ไป ไปเอา ไปลูก ไป ไปเอา ไป
ตู้ให้ไป
ใส่ตู้ คักแท้หลานนี่เนาะ สี่บอกเลย
กินน้ำกิน
ไข่ ไข่
เอาลูกมึง
เออ
ไข่
อ้าว
เอาลูกบัดนี้
อ้าว เจ้าเคยกินเจ้าก็รู้แต่
โอ้ จักเลย ฮู้จักเลยเนาะ กินยา กินน้ำ กินยาแล้วก็ต้องกินน้ำแล้ว
เออ เนาะ กินซั่นแหละเนาะ เอ้า
นี่ไงนะ กระดาษเปียกมัน กระดาษเปียก
เออ เนาะ
มาเห็นว่าไปว่าแม่
โอเคเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศลูกหลานมาเยี่ยมทางเฒ่าพ่อให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องของแม่น้องเปลมาตลอด สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี